สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาฝึกพูดนะครับภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับฉีดวัคซีนเราสามารถที่จะพูดว่าอย่างไรได้บ้าง ประโยคเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง เช่นนะครับ คุณฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง คุณฉีดกี่เข็มแล้ว ฉันยังไม่ได้ฉีดเลย ฉันกำลังจะไปฉีดพรุ่งนี้ ฉันฉีดแล้ว ฉันฉีดครบสองเข็มแล้ว ประมาณนี้นะครับ ภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไร เราไปดูกันเลยนะครับ ประโยคแรก คุณฉีดวัคซีนแล้วหรือยัง ภาษาอังกฤษเราสามารถพูดได้ว่า Have you been vaccinated? Have you been vaccinated? ประโยคที่สอง Have you gotten vaccinated? Have you gotten vaccinated? ประโยคที่สาม Are you vaccinated? Are you vaccinated? หรือว่า Are you vaccinated? นะครับ แล้วแต่ว่าสำเนียงไหนนะครับ เลือกใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ฉันฉีดวัคซีนแล้ว ภาษาอังกฤษเราสามารถพูดได้ว่า I have been vaccinated. I have been vaccinated. Vaccinated นะครับ ประโยคที่สอง I got vaccinated. I got vaccinated ประโยคนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ประโยคที่สาม I was vaccinated. I was vaccinated นะครับ ต่อไป ฉันยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะครับ ภาษาอังกฤษเราก็สามารถพูดได้ว่า I haven't been vaccinated. I haven't been vaccinated นะครับ ถ้าเราจะบอกว่าฉันกำลังจะไปฉีดวันพรุ่งนี้นะครับ ภาษาอังกฤษเราก็สามารถพูดได้ว่า I'm going to get the vaccine tomorrow. I'm going to get the vaccine tomorrow นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปพูดได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับ ยังรอวัคซีนอยู่นะครับ เรากำลังรอวัคซีนโควิด สิบเก้า อยู่นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ เราก็สามารถที่จะพูดได้ว่า We are waiting for the COVID nineteen vaccine. We are waiting for the COVID nineteen vaccine. nineteen vaccine นะครับ ต่อไปถ้าเราอยากจะบอกว่านะครับ คุณได้ฉีดวัคซีนนะครับ ยี่ห้อไหนมา เราก็สามารถที่จะพูดได้ว่า Which vaccine did you get? Which vaccine did you get? คุณได้ฉีดวัคซีนยี่ห้อไหนมานะครับ ตัวอย่างประโยคคำตอบก็คือ I got the Sinovac vaccine. I got the Sinovac vaccine. ฉันฉีดวัคซีน Sinovac มาแล้วนะครับ ต่อไปถ้าเป็น Astra นะครับ เราก็สามารถที่จะพูดได้ว่า I got the AstraZeneca vaccine. I got the AstraZeneca vaccine นะครับ ก็จะแปลว่าฉันฉีดวัคซีน AstraZeneca มาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับแค่เปลี่ยนนะครับยี่ห้อตามตัวหนังสือที่เน้นไว้นะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนยี่ห้อได้เลยนะครับถ้าเราจะตอบว่าเราได้ฉีดวัคซีนยี่ห้อไหนมานะครับในที่นี้ก็คือไฟเซอร์เนาะเราก็สามารถที่จะพูดได้ว่า I got the Pfizer vaccine I got the Pfizer vaccine นะครับก็จะแปลว่าฉันฉีดวัคซีนไฟเซอร์มาแล้วนะครับที่เน้นตัวสีแดงนะครับเราก็แค่เปลี่ยนนะครับตัวยี่ห้อของวัคซีนไปนะครับเราได้ฉีดวัคซีนยี่ห้อไหนมานะครับต่อไปสมมุติว่าเราฉีดครบสองเข็มแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะตอบได้ว่า I am fully vaccinated I am fully vaccinated หรือย่อเป็น I'm fully vaccinated ก็จะแปลว่าฉันฉีดวัคซีนครบแล้วนั่นเองต่อไปนะครับสมมุติว่าเรานะครับฉีดไปหนึ่งเข็มแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะพูดประโยคนี้ได้เลยนะครับเช่น I got my first shot I got my first shot นะครับก็จะแปลว่าฉันได้ฉีดเข็มแรกแล้วนะครับถ้าเราฉีดนะครับเข็มสองแล้วเราก็สามารถที่จะพูดได้ว่า I got my second shot I got my second shot นะครับก็จะแปลว่าฉันได้ฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วนะครับโอเคนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษนะครับที่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะนำไปถามได้นะครับแล้วก็ตอบได้ว่าฉีดวัคซีนแล้วหรือยังนะครับฉันได้ฉีดวัคซีนแล้วนะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมนะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับก็จะทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามแล้วก็ชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ